สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็นำเลขอ่าคุณตาทองสุขนะคะ เป็นคนที่คำนวณแม่นมากนะคะ แอดมินเอก็เลยเอามาลงในช่องเป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับตัวเลขอ่าคำนวณตาทองสุขนะคะ ตาก็คำนวณมาฮะมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ แต่ก่อนนะคะ ตาทองสุขคำนวณแบบว่าเป็นตัวเลขแล้วก็ให้เราจับ คู่เอาเองนะคะ แล้วก็เลขเยอะมากนะคะแอดมินก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ พองวดที่ผ่านมานะคะ ตาทองสุขจับตัวเลขให้แล้วก็เข้านะคะ แล้วก็ เลขไม่เยอะนะคะแอดมินเอก็เลยเอามาลงให้กับแฟน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับตัวเลขที่ไม่มา เลยนะคะ ไม่มาเลยบนล่างเลยนะคะ ตาทองสุขบอกว่า คำนวณแล้วตัวเลขที่ไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็มีสอง สี่ ห้า แปด เก้านะคะ ย้ำนะคะ เลขที่ไม่มาเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะมีสอง สี่ ห้า แปด เก้านะคะ ตาทองสุขบอกว่าเลขตัวนี้จะไม่มีมานะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อ่าสำหรับเลขสองตัวนะคะ ตาให้มาทั้งหมดอ่า ห้าชุดนะคะ อันนี้ให้เล่นบนล่างกลับด้วยนะคะ ก็มี สามห้า สามหก สามแปด หกแปด หกห้านะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อันนี้ตาบอกว่าจัดหนักได้เลยนะคะ ให้เล่นบนล่างนะคะ มีสามห้า สามหก สามแปด หกแปด หกห้านะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าตัวเลขนะคะถูกใจตรงใจหรือเปล่านะคะ ถ้า เพื่อนๆชอบก็จัดได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ทางช่องก็เอามานำเสนอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ เลขคำนวณนะคะ ก็คือเลขคำนวณนะคะ มีเข้าไม่หลุดนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสตินะคะแอดมินเอก็ย้ำเสมอนะคะ ซื้อขอก็ขอให้มีสติซื้อตัวที่เราชอบที่ตรงใจเนาะแอดมินก็ย้ำเสมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ขอคนละแชร์คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะ อาสำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามานะคะ แต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวกันนะคะที่ตาให้มานะคะ ก็เป็นตัวกันนะคะ แล้วก็ให้ให้เล่นบนล่างเช่นกันนะคะ มีเจ็ดสี่หกสี่นะคะ กลับด้วยบนล่างนะคะแอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ อ่าปังปังโชคดีทุกคนค่ะ